สวัสดีครับ รุ่งสางวันแรกของวันทำงานนะฮะวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ พี่น้องมาอัปเดตเส้นทางฝนและทิศทางอากาศประเทศไทยกันโดยไอน้ำความชื้นหรือการเดินทางของสายฝนนั้นวันนี้จะเปลี่ยนทิศมาทาง มาจากทางด้านตะวันออกบ้างนะครับมาจากทางแปซิฟิกและทะเลจีนใต้บ้างฮะ มาเริ่มกันเลยครับที่ด้านซ้ายมือของพี่น้องนั้นเป็นอันดับแรกก่อนครับซึ่งนั่นก็คือทรงการพัดของลมล่างมรสุม แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลนะเติมความชื้นระดับฐานเมฆ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรเหนือพื้นดิน โดยวันนี้พี่น้องจะเห็นว่าแนวพัดของลมล่างมรสุมพัดเป็นทิศตะวันออกนะฮะและตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางตามพื้นสเกลความเร็วลมสีฟ้าไปจนถึงสีเขียวนะฮะ โดยพัดปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยเหนือกลาง และอีสานตะวันออกนะครับในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ลมมรสุมล่างนั้นเป็นไงครับพี่น้องแทบจะไม่ได้พัดเลยนะฮะจากแอนิเมชันลมที่แทบมองไม่เห็นนะตามพื้นสเกลความเร็วลมออกไปทางสีน้ำเงินเข้มเลยทีเดียวเห็นไหมครับ สีน้ำเงินเข้มเลยทีเดียวไม่เกินห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรประมาณนั้นนะครับตามลูกศรสีดำ ดังนั้นลักษณะแนวพัดของลมล่างที่เปลี่ยนทิศทางไปในวันนี้นะครับพี่น้องจะส่งผลให้เกิดฝนทางด้านขวาของประเทศไทยมาก่อนเป็นหลักนะฮะ คือทางพื้นที่ด้านตะวันออกนะของภาคตะวันออกทางอีสานแล้วก็มาภาคกลางนะฮะเป็นหลักโดยที่ภาพขวามือของพี่น้องถัดไปเป็นอีกลมหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นตัวจักรสำคัญในการกำหนดเส้นทางฝนในประเทศไทยของเรา นั่นก็คือทิศทางการพัดของคลื่นกระแสลมบน ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลนะฮะเขาก็พัดเหนือศีรษะพี่น้องไประยะ ห้า กิโลเมตรขึ้นไปแหละครับ โดยวันนี้คลื่นกระแสลมบนนั้นด้วยจะพัดด้วยกำลังปานกลางไปจนถึงค่อนข้างแรงนะจากพื้นสีสเกลความเร็วลมพี่น้องจะเห็นสีเขียวๆไปจนถึงสีไข่ไก่ในบางพื้นที่นะ ฝนค่อนข้างค่อนข้างวิ่งเร็วนะ ถ้าลมบนวิ่งเร็วประสานลมล่างนะฝนก็จะวิ่งเร็วนะตกแป๊บเดียวแล้วก็ไปแล้ว และแนวพัดของลมบนวันนี้ก็จะมีทิศทางเดียวไปกับอะไรครับลมล่างมรสุมโดยพัดเป็นแพใหญ่ จากทางด้านทะเลจีนใต้และแปซิฟิกนะเข้าหาแผ่นดินทั้งสี่ประเทศนะฮะนั่นก็คือประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยเวียดนามกัมพูชาลาวและก็ประเทศไทยของเรา ไหลมาจากสองทิศทางพี่น้องเห็นไหมครับจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะฮะเข้าปกคลุมประเทศไทยในแนวตะวันออกตามลูกศรสีเหลือง เห็นไหมครับพัดเสยขึ้นไปด้วยแล้วพัดตรงด้วย ดังนั้นเมื่อทิศทางลมนะฮะ ตัว control อากาศไทยทั้งสองระดับเป็นลักษณะเช่นนี้เราก็ เราก็คืออะไรครับผมมาขอทบทวนความจำนิดกันนิดนึงนะสำหรับพี่น้องนะครับภาพที่พี่น้องเห็นนะครับเป็นการพัดของลมล่างและลมบนทั้งสองทิศทางพี่น้องเห็นไหมครับคือในกรณีนี้ที่เกิดขึ้นนี่ที่ผมยกตัวอย่างนี่ก็คือในกรณีที่ ลมทั้งสองนะฮะลมทั้งสองทั้งทั้งลมล่างลมบนนั้นพัดประสานสามัคคีไปในทางทิศทางเดียวกันโดยพี่น้องจะเห็นว่าทั้งสองทิศทางนะฮะแนวพัดเนี่ยนะโดยเป็นลมล่างเป็นหลักนะฮะแนวพัดของลมมรสุมนั้นนะ ทั้งสองทิศทางไม่ว่าจะมาจากฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของประเทศไทยนะนำไอน้ำความชื้นจากทะเลนะฮะ เข้ามาเติมความชื้นในอากาศสามารถยกตัวเป็นฝนตกลงมาในแผ่นดินได้เหมือนเหมือนกันเลยครับเห็นไหมครับ โดยที่หากเราเทียบขณะที่ความเร็วลมเท่ากันนั้นนะพี่น้องจะสังเกตนะหรือที่ผ่านมาจากประสบการณ์ของผมเนี่ยสังเกตได้เลยว่าลมมรสุมจากทางด้านซ้ายหรือเราเรียกว่าลมมรสุมเซาเวสนะฮะที่เป็นลมประจำ ฤดูฝนเนี่ยฮะที่เป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นั้นนะจะให้ความชื้นแล้วก็จะให้เมฆแทงยอดสูงและเกิดฝนที่ฉ่ำกว่าปริมาณที่มากกว่าด้านขวาเสมอ นะฮะหรือมากกว่าลมที่มาจากทางด้านตะวันออกเป็นส่วนใหญ่เสมอเพราะอะไรครับพี่น้อง เหตุก็เพราะว่าลมเซาเวสนั้นหรือลมตะวันตกเฉียงใต้นั้นน่ะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นี้เขาพัดผ่าน มาจากไหนครับเขามาจากขั้วโลกใต้ฮะผ่านเส้นศูนย์สูตรซึ่งเป็นเขตที่ เราเรียกกันว่าเขตโซนลมนิ่งนะฮะ พัดขึ้นมาผ่านเขตโซนลมนิ่งนะฮะขึ้นมาซึ่งอีตรงตรงกลางๆคือเส้นศูนย์สูตรนั้นความร้อนความชื้นมันจะอุดมสมบูรณ์มากฮะ มันก็เลยมาผสมมากับสายลมนะฮะสายลมจึง จึงอะไรครับจึงมีความชื้นมากกว่า ทางด้านขวาฮะที่แม้จะมาจากทะเลเช่นกันนะฮะแต่ความร้อนความชื้นนั้นน้อยกว่าโดยเฉพาะทิศที่มาจากตะวันออกเฉียงเหนือมักจะมีความแห้งเย็นผสมมากับสายลมฮะจากทางด้านบนเห็นไหมครับยกเว้นกรณีอะไรที่จะมีมากกว่าครับ ยกเว้นกรณีที่มีพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นในทะเลจีนใต้และลมบนพัดผ่านมาเท่านั้นนะฮะที่ทำให้ฝนที่มาจากด้านขวามีมากกว่าอันนี้ทุกท่านรู้ดีอยู่แล้วนะครับจากอะไรครับจากสดๆร้อนๆจากกรณีพายุ ที่เพิ่งผ่านไปนี่เองนะฮะพายุหมาหอนเนี่ยฮะ ไอ้หมาออนเนี่ยครับ ดังนั้นแม้ทิศทางลมบนล่างฮะจะพัดพัดประสานสามัคคีมาจากทิศตะวันออกก็จะทำยังคงทำให้ฝนส่วนใหญ่ที่เข้ามาตกนั้นเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะเพราะมันไม่ได้ยกขึ้นไปทะลุชั้น ห้าพัน โดยฝน โดยฝนหนักลมกระโชกก็อาจจะมีได้เป็นบางพื้นที่เท่านั้นนะก็คือพื้นที่ที่แนวลมระดับเดียวกันพัดเบียดตั้มปั๊มกันนั่นเองพัดสอบกันนั่นเองนะครับลักษณะเช่นนี้ก็จะมีผลทำให้ภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยตั้งแต่เช้าวันนี้ ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า ภาคเหนือภาคเหนือ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ฮะโดยฝนนั้นก็จะมาเน้นตกพื้นที่เหนือตอนล่างฮะเพราะเหนือบนนั้นแนวลมไปไม่ค่อยจะถึงนะ เขาเรียกว่าแนวลมเมินนะจากแนวลมล่างที่ที่พัดสอบกันนะผ่านจังหวัดอะไรบ้างก็มีฝนตกส่วนใหญ่ได้ในพื้นที่อุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยพิจิตรเพชรบูรณ์เนี่ยก็ประมาณนี้เหนือล่าง สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานก็จะมีฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่เช่นเดียวกันฮะเน้นอีสานล่างนะฮะฝนมันจะมาตกทางด้านอีสานล่างเป็นส่วนใหญ่ตามแนวลมล่างและลมบนพัดประสานทิศทางไปในแนวทอปเสยขึ้นไปนะครับ แล้วก็บางส่วนที่ติดทางด้านตะวันตกนะทางด้านภาคเหนือภาคกลางนั้นก็จะมีแนวลมสอบกันโดยจะมีฝนตกส่วนใหญ่ได้ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมินะฮะ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะแล้วก็มีจังหวัดอุบลศรีสะเกษอาจจะตกได้นิดหน่อยครับ สำหรับภาคกลางนะก็จะมีฝนตกร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะครับพี่น้องจากแนวพัดของลมล่างนะพัดสอบกัน นะครับตามลูกศรสีดำมีฝนตกได้ ก็ส่วนใหญ่ก็ตกได้ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานะและรวมถึง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยครับภาคตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่อันนี้ภาคตะวันออกจะมีฝนเยอะเขาเนื่องจากแนวลมบนและลมล่างประสานกันมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะฮะพัดสอบขึ้นไปด้วยกำลังค่อนข้างดีทีเดียวโดยมีฝนตกส่วนใหญ่ได้ในพื้นที่ จังหวัดริมชายทะเลนะคือชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด สำหรับภาคใต้นะวันนี้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มเป็นร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่จากแนวลมบนกำลังค่อนข้างแรงนะ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้าหาโดยตกส่วนใหญ่ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ระนองชุมพรพังงาภูเก็ตกระบี่ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะ พัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสก็ตกก็ได้ส่วนใหญ่ก็เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางฮะรวมถึงจังหวัดตรังและสตูลด้วย คลื่นลมในทะเลวันนี้ฮะคลื่น ก็จะเบาลงฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรโดยที่ฝั่งอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรสวัสดีครับ